สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VDO Prospect บทที่ สอง นะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้าง ตอนนี้คุณคงอยากทราบถึงวิธีการที่ work แล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจกันนะครับ เรามาทำความเข้าใจธรรมชาติของคนรวยก่อน ว่าจริงๆแล้ว คนรวยเขาทำอะไรเขาถึงรวย และคนทั่วไปเขาทำอะไรเขาถึงไม่รวยเสียทีครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยสร้างสินทรัพย์ครับ ส่วนคนทั่วไปมักจะสร้างหนี้สินครับ เรามักจะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้นอ่าเราเห็นคนรวยชอบเล่นหุ้นอชอบซื้อที่ดินมีตึกให้เช่านะครับเขาสร้างแต่สินทรัพย์ของเขาที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต แต่คนทั่วไปทำอะไรครับทำงานประจำนะฮะเงินเดือนออกก็ช้อปปิ้งตกเย็นดูหนังฟังเพลงร้องเกะแล้วก็สร้างหนี้สินจริงไม่จริงครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม คนบางคนถึงรวย และทำไมคนบางคนถึงไม่รวยเสียทีครับ จริงๆแล้วนะครับ การที่เราจะเป็นคนรวยหรือไม่รวยเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เงินที่มีเลย แต่วัดกันที่วิธีการบริหารเงินครับ เมื่อได้เงินมาแล้วเอาไปทำอะไร แล้วถ้าเกิดจะเป็นคนรวยเนี่ยต้องทำยังไงล่ะ ก็ง่ายๆเลยครับ ต้องเข้าใจโมเดลก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยเขาทำอะไร จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าคนรวยนะครับ กับคนทั่วไปเนี่ยมีโมเดลเริ่มต้นเหมือนกันเลย คือคนรวยเอาแรงบวกเวลานะครับ ไปสร้างสินทรัพย์ครับ แล้วก็ให้สินทรัพย์นั้นไปทำเงิน ส่วนคนทั่วไปก็เอาแรงบวกเวลา แต่ดันไปแลกกับเงินโดยตรงครับ เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้นะครับ ในชีวิตของคนเราเนี่ยหรือบนโลกใบนี้ รายได้บนโลกใบนี้เลยแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทหนึ่งครับเขาเรียกว่ารายได้แบบ passive passive ก็คือการเอาแรงบวกเวลาไปสร้างสินทรัพย์แล้วก็ให้สินทรัพย์เนี่ยไปทำเงินแทน คือต่อให้คุณหยุดหรือทำงานน้อยลง แต่รายได้ก็ไม่หยุดเพราะว่ามีสินทรัพย์ที่สามารถผลิตเงินให้คุณได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง แต่คนทั่วไปครับมักจะมีรายได้แบบ active คือเอาตัวเองนะครับไปเป็นบ่อเกิดของรายได้ คือพูดง่ายๆนะครับ ห้ามเจ็บห้ามป่วย ห้ามลาและห้ามตาย และนี่เลยเป็นที่มาของคำว่ายอดมนุษย์เงินเดือนครับ หรือสรุปง่ายๆเลยนะครับ คนรวยเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนคนทั่วไปเป็นพนักงานประจำครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เราพูดกันแบบเปิดใจว่าคุณเคยเห็นคนข้างบ้านไหมครับทำงานประจำแล้วรวยเป็นร้อยล้าน ถ้าวันนี้นะครับในชีวิตของคุณหรือว่าช่วงชีวิตของบรรพบุรุษคุณหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณไม่เคยเห็นเลย บนโลกใบนี้ใครทำงานประจำแล้วร่ำรวยเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิธีคิดได้แล้วครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เราอยากรวย เราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจครับ พอพูดมาถึงเรื่องของการสร้างธุรกิจ การเป็นเจ้าของธุรกิจหลายคนก็มักจะมีข้ออ้าง แต่ผมจะบอกว่าคุณเลิกอ้างได้แล้วครับ เลิกกลัว เลิกไม่กล้าได้แล้ว เพราะข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นเรียนน้อยแก่เกินเด็กไปไม่มีทุนหรือแม้กระทั่งพิการ มันมีคนทำลายข้ออ้างเหล่านี้ไว้ได้หมดแล้วครับ ผมจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับ การศึกษาไม่ได้บอกว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จครับ ต่อให้วันนี้คุณเรียนไม่จบ แต่คุณมีความคิดที่จะเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็คือเจ้าของกิจการในวันยังค่ำครับ แต่วันนี้คุณเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก แต่คุณมีความคิดเพียงแค่อยากจะเป็นลูกน้องเขา ชาตินี้ทั้งชาติคุณก็เป็นได้แค่ลูกน้องเขาครับ หลายคนนะครับประสบความสำเร็จตอนอายุเยอะ หลายคนประสบความสำเร็จตอนอายุไม่เยอะก็มีถมไป จริงไม่จริงครับ บางคนไม่มีทุน บางคนพิการเขาก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นนะครับ บนโลกของเราใบนี้ไม่เคยมีใครบอกว่าเราทำไม่ได้ นอกจากตัวคุณเองครับ ข้ออ้างที่คุณอ้างมา มันเป็นข้ออ้างเพื่อออกมารองรับความล้มเหลวของตัวคุณทั้งนั้น ข้ออ้างทุกข้ออ้างมันคือกรงที่เอาไว้ขังความคิดของตัวคุณครับ ไม่มีใครหรอกครับ เกิดมาแล้วเก่งเลย ไม่มีใครหรอกครับ เกิดมาแล้วประสบความสำเร็จเลย ทุกคนล้วนแต่ต้องผ่านความยากลำบากมาทั้งนั้นครับ แน่นอนครับ พอพูดถึงการเป็นเจ้าของธุรกิจ ถึงแม้จะบอกว่าไม่ให้ไม่ให้อ้างก็เถอะ แต่หลายคนก็ยังมีความกังวลอยู่ จริงไหมครับ แล้วธุรกิจอะไรล่ะครับ ที่มันมีความเสี่ยงต่ำ ธุรกิจอะไรที่มันใช้ทุนน้อย ธุรกิจอะไรที่มอบความเป็นเจ้าของให้เราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ และธุรกิจอะไรที่สามารถให้ได้ทั้งเงิน เวลา สุขภาพพร้อมๆกัน ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์นะครับ ต้องการเพียงแค่ความสุขในชีวิตครับ หลายคนนะครับ รวยเป็นร้อยล้านแต่ไม่มีเวลา หลายคนรวยเป็นพันล้านนะครับ แต่เจ็บออดๆแอดๆ บางคนนะว่างทั้งวันเลย แต่ไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นนะครับ ความสุขในชีวิตจะต้องมีเงิน มีเวลา และสุขภาพพร้อมๆกัน แล้วธุรกิจอะไรล่ะครับ ที่มันสามารถให้สามข้อนี้ได้พร้อมกัน ธุรกิจอะไรที่สามารถสร้างจากที่บ้านได้ด้วยระบบออนไลน์ครับ ข้อนี้สำคัญมากนะ ผมจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนคือความคิดเรานะครับ ถ้าย้อนไป ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วที่ระบบออนไลน์เนี่ยยังไม่ครอบคลุมเนี่ย ผมอาจจะไม่เถียงว่าการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นไปได้ยาก แต่ปัจจุบันนะครับ มันมีธุรกิจหลายธุรกิจที่สามารถสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลจากระบบออนไลน์ และทุกวันนี้มีหลายคนที่ร่ำรวยจากการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ แล้วคุณล่ะครับจะเป็นคนหนึ่งไหมที่คว้าโอกาสนี้ ธุรกิจอะไรที่มันมีระบบรองรับที่มันมี system นะครับ มีระบบให้เราสามารถทำตามได้ มีระบบที่คอย guideline เราได้ ธุรกิจอะไรที่คุณไม่ต้องเสียเงินแก้ปัญหา ไม่ต้องเอ่อเสียค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลเอง ไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเอง คุณมีหน้าที่เพียงแค่ ทำการตลาดให้เป็นเท่านั้นเอง และสุดท้ายนะครับ ธุรกิจอะไรที่ถ้าเข้าใจโมเดลของธุรกิจแล้วทำให้ล้มเหลวยังทำยากเลยครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันคือธุรกิจอะไร และปัจจุบันธุรกิจอะไรที่มันน่าทำในยุคสมัยนี้ ถ้าวันนี้ฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างกับชีวิต และฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่เอาแล้วกับความฝันของคนอื่น ฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นนายตัวเอง ธุรกิจอะไรที่มันเหมาะกับยุคสมัยนี้ เจอกันในวิดีโอบทเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ